พิมรี่พายเนี่ยเขาก็มีการบริจาคเงิน นะครับไปสร้างโรงพยาบาลสนาม นะครับนะถ้าจำไม่ผิดที่สุราษฎร์ธานี นะคนก็เลยเอาไปเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลสนามของรัฐบาลที่เรียกว่า โรงพยาบาลบุษราคัมนะครับนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คืออยู่ที่ไหนครับเมืองทองธานี นะครับพอไปเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยราคามันต่างกัน นะครับพอราคามันต่างกันสิ่งราคามันต่างกันปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรครับ คนก็ด่ากันเละเลยด่าใครล่ะครับก็ด่ารัฐบาล นะครับนะปกติรัฐบาลก็ถูกด่าเป็นประจำอยู่แล้วสารพัดเรื่อง ทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็รุมด่ากันรัฐบาลครับ นะด่ากันจนลุงตู่นี่น้ำหนักลดหน้าตาแกแย่เลยช่วงหลังแกไม่ค่อยจะให้สัมภาษณ์ระมัดระวังมาก นะครับนะก็โดนด่าเยอะครับเยอะครับวันนี้ชัยวุฒิรัฐมนตรี ดี อี เอส ซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่อง โซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ ก็ออกมา ให้สัมภาษณ์นะผมดูนะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวทำนองว่า นะเนี่ยเพจแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยวงเล็บปลอมเนี่ย ได้นำภาพโรงพยาบาลโรงพยาบาลของ พิมรี่พายโรงพยาบาลสนามเนี่ยกับโรงพยาบาลสนามบุษราคัมของรัฐบาลมาเปรียบเทียบกัน นะครับแล้วก็บอกเรื่องราคา ต้นทุนในการจัดทำโรงพยาบาลสนามหรือจัดทำเตียงเนี่ยที่แตกต่างกัน ราวฟ้ากับเหว นะครับพอเอาเอาภาพสองภาพมาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ นะครับนะ นะครับมันก็เป็นการเรียกแขกครับ นะพี่น้องประชาชนก็มีทุนเดิมอยู่แล้วในการที่นะตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างต่างๆของรัฐ ว่ามีการทุจริตหรือไม่อะไรต่างๆก็ด่ากันเละเทะ ด่าใครล่ะครับไม่ได้ด่าพิมรี่พายล่ะครับพิมรี่พายเนี่ยมีแต่คนสรรเสริญนะก็ด่ารัฐบาลนะครับว่าทำไมจัดซื้อจัดจ้าง นะเตียงผู้ป่วยอุปกรณ์ต่างๆของโรงพยาบาลสนามเนี่ยระหว่างของบุษราคัมกับพิมรี่พายจึงต่างกันราวฟ้ากับเหวว่าแล้วก็จุกรู นะรัฐมนตรีท่านก็ลมออกหูครับ นะครับลมออกหูเลยครับขู่ฟ่อฟ่อฟ่อนะครับ ว่า ใครก็ตามตีที่เป็นต้นโพสต์เอาภาพเตียงของรัฐบาลกับไอ้เตียงของพิมรี่พายมาเปรียบเทียบเนี่ย แล้วทำให้มาคนมาด่ารัฐบาลกันเยอะแยะมากมายเนี่ยรีบลบซะ ก่อนที่จะถูกดำเนินคดีพรบคอม นะ นะครับก่อนเพราะว่านะเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จอะไรก็แล้วแต่ท่านหรือว่าเป็นการตัดต่อภาพ ก็ไม่รู้ละแกบอกว่าแกจะไปแจ้งความ นะดำเนินคดีหากยังไม่ลบ ว่าแล้วก็จุกรู นะครับว่าคุณจะต้องถูกดำเนินคดีติดคุกติดตารางอะไรเนี่ย นะนะเอาเนี่ยอันนี้ผมพูดเสริมนะก็คือว่าเป็นพรบคอมจำคุกห้าปีตัดต่อภาพสามปีนำข้อมูลเท็จทำให้ประชาชนตกอกตกใจว่าโอ้ยพิมรี่พายไปซื้อจากไหนมามันถูกจังเลยรัฐบาลไปซื้อร้านเดียวกันหรือเปล่าทำไมแพงจังคนก็มาด่ารัฐบาล ซึ่งรัฐมนตรีชัยวุฒิเนี่ยถ้าเรียกชื่อผิดต้องกราบขอโทษด้วยนะผมไม่ได้นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะจำชื่อท่านไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าท่านเพิ่งมาได้ตำแหน่งหลังจาก นะพุทธิพงษ์บุญกันอ่าเดี้ยงไปท่านก็มาต่อ นะครับ นะท่านก็จำชื่อไม่ได้อย่าอย่าไปแจ้งความผมว่านำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะเพราะจำชื่อไม่ค่อยได้ ท่านก็ ขู่ว่าถ้าไม่ลบโพสต์นะอ่าจะดำเนินคดีโอ้โหวันๆเนี่ยนะครับ นะครับท่านจะแจ้งความประชาชนอยู่นั่นนะครับ นะมีนักข่าวโทรศัพท์มาถามผมว่าอาจารย์เดชาครับ ถ้าเรานำภาพเตียงของพิมรี่พายกับเตียงของบุษราคัมของรัฐบาลเนี่ยโรงพยาบาลสนามมาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันมีความผิดไหม นะเขาถามผมนะผมก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะตอบในฐานะที่เป็นนักกฎหมายจบเนติบัณฑิตนะ นะครับนี่ก็ใส่เสื้อเนติบัณฑิตเลยเนี่ยนะวันนี้นะใส่มาเลยครับ คือ ถ้าลำพังเอาภาพมาเปรียบเทียบแล้วบอกว่าพิมรี่พายใช้ต้นทุนในการจัดทำเท่าไหร่ โรงพยาบาลสนามเท่าไหร่ไม่มีความผิดนะครับ นะครับไม่มีความผิดครับเพราะฉะนั้นเอาภาพมาเปรียบเทียบไม่มีความผิดครับยกเว้นว่า นะไปพิมพ์ข้อความหรือใส่แคปชั่นทำนองว่า นะเตียง ของพิมรี่พายกับเตียงของรัฐบาลหรือบุษราคัมเนี่ย ใช้วัสดุอย่างเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันแต่ราคาต่างกันราวฟ้ากับเหวแบบนี้ จะเป็นความผิดถ้ามันไม่เป็นความจริง นะครับถ้ามันไม่เป็นความจริงก็เป็นความผิดแต่ถ้าเป็นความจริงนะครับนะนะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ พิมรี่พายอ่าอย่างไรโรงพยาบาลบุษราคัมของรัฐบาลก็อย่างนั้น แล้วราคาต่างกันฟ้ากับเหวถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้เป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับเป็นประโยชน์กับประชาชนคือไม่มีความผิดครับ นะเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยยี่สิบเก้า วงเล็บสาม เป็นการติชม นะบุคคลหรือสิ่งของ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตามวิสัยประชาชนย่อมกระทำได้ เพราะอะไร เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ไปซื้อเตียงซื้ออ่าผ้าห่มหมอนอะไรต่างๆเนี่ยเตียงสนามเนี่ยที่เมืองทองธานีเนี่ยหรือบุษราคัม มันเป็นเงินภาษี นะครับนะเป็นเงินภาษีของประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของประชาชนหรือที่เขาเรียกว่าภาษีกู ในเมื่อเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับมันเป็นภาษีกูเพราะฉะนั้นกูก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต ว่าแล้วจุกรูช่วยแชร์ด้วยครับ เพราะฉะนั้น รัฐมนตรีหรือใครก็แล้วแต่จะมาห้ามกูไม่ให้วิจารณ์ไม่ได้ ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของรัฐบาลมันคือภาษีของกู นะครับแต่ต้องวิจารณ์โดยสุจริตนะครับไม่ใช่ไปตัดต่อภาพไปใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลอันนั้นไม่ได้ นะครับนะ นะเพราะนั้นเอาภาพมาเปรียบเทียบ พิมรี่พายเท่าไหร่ นะ บุษราคำเท่าไหร่ นะไม่มีความผิดครับแต่อย่าไปใส่ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือบิดเบือน นะ ผมผมดูข่าวบอกว่าเอาของที่ไม่เหมือนกันมาเปรียบเทียบกันได้ไหมได้ ไม่มีความผิดนะครับ นะเอาเอาไอ้เนี่ยเอาอะไร iPhone มาเปรียบเทียบกับอ่าซัมซุง ไอโป้ ไวโป้หัวเว่ย เปรียบเทียบได้ครับทำไมจะเปรียบเทียบได้ครับเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์มือถือเหมือนกันเอารถ เฟอร์รารี่ปอร์เช่มาเปรียบเทียบกับ รถแท็กซี่รถสามล้อก็เปรียบเทียบได้ครับ เป็นรถเหมือนกันเอาเตียง ผู้ป่วยของพิมรี่พายกับเตียงผู้ป่วยของโรงพยาบาลสนามเปรียบเทียบกันได้เปรียบเทียบได้เป็นเตียงผู้ป่วยเหมือนกัน ราคาต่างกันก็อธิบายไปสิครับทำไมมันราคามันต่างกันอย่างไรก็อธิบาย เพราะ เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นมันคือเงินภาษี รัฐมนตรีก็ต้องอธิบายครับ นะอธิบายว่ามันแตกต่างกันเพราะมันมีอุปกรณ์ที่แตกต่างกันมันมีเครื่องมือแพทย์มีอะไรต่างๆเสริมมาก็แค่นั้นนะครับเราต้องการ ความสามัคคี ก็เห็นลุงตู่พูดนะครับประเทศชาติต้องการความสามัคคี ต้องการความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับว่าแล้วก็จุกรู นะครับตอนนี้คนดูทาง Facebook สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เราต้องการความร่วมมือ ก็ฝากท่านรัฐมนตรีนะครับเราต้องการความร่วมมือเพราะนั้นเราก็ไม่ควรจะเน้นเรื่องการข่มขู่ว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายเราต้องใช้วิธีการเข้าถึงเข้าใจพัฒนา นะครับรัฐมนตรีชุดนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จงรักภักดีกับสถาบันเหตุใดถึงไม่เอาคำสอน นะของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า เข้าใจเข้าถึงพัฒนาครับ นะเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเราต้องเข้าถึงใจของประชาชน ต้องเข้าใจ นะและก็พัฒนาเขา นะครับ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะน่าจะเป็นกระแสพระราชดำรัสของ ในหลวงรัชกาลที่เก้ารัฐบาลชุดนี้ก็จงรักภักดีต่อสถาบันอยู่แล้วนะครับเอาเอาคำสอนของพระองค์ท่านมาใช้สิครับ นะเราต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน โดยการอธิบาย ว่า เตียงสนามของพิมรี่พายกับเตียงสนามของบุษราคำของรัฐ มันคนละยี่ห้อหรืออะไรยังไงก็ว่าไป นะครับไม่ใช่บอกว่าเอามาเปรียบเทียบไม่ได้เปรียบเทียบได้ไม่มีความผิดครับ ที่ผ่านมา เคยมีการโฆษณา เกี่ยวกับบริการของโรงพยาบาลสองแห่ง นะครับที่ต่างกัน นะครับนะมีคดีขึ้นสู่ศาลนะแล้วก็ศาลก็ตัดสินแล้วมันจะเป็นความผิดก็ต่อเมื่อ นำมาเปรียบเทียบกันแล้วนะไปใส่ร้าย นะหรือนำข้อมูลเท็จไปใส่ร้ายอีกโรงพยาบาลหนึ่งมันถึงจะมีความผิดเพราะฉะนั้นลำพังแค่นำมาเปรียบเทียบไม่มีความผิดแล้วครับอย่าตกใจง่ายครับท่านรัฐมนตรีตกใจง่ายจัง กระทรวง ดี อี เอส น่าจะเป็นกระทรวงที่ เสริมสร้างพลังบวก ใช้กระทรวงเนี่ยนะครับในการประชาสัมพันธ์แสวงหาความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนพี่น้องคิดเหมือนผมไหมครับ ใช้กระทรวงในการแสวงหาความร่วมมือจากคนที่เห็นต่างจากคนที่ยังไม่เข้าใจการทำงานของรัฐ จากคนที่ยังไม่พอใจในการทำงานของรัฐคุณแสวงหาความร่วมมือ นะครับแสวงหาความร่วมมือครับ นะ นะถ้า ถ้าเป็นไปได้นะงดเว้น การบังคับใช้กฎหมาย นะครับงดเว้นการบังคับใช้กฎหมายไม่ใช่โผล่หน้าขึ้นมาพอเห็นหน้าชัยวุฒิปุ๊บก็เอาแล้วเตรียมดำเนินคดีอะไรเงี้ยมัน นะอย่างผมผมเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยถ้าผมดูทีวีเนี่ยผมผมปิดทันทีเลยนะผมไม่อยากเห็นหน้าท่านนะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวท่านก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวต้องดำเนินคดีนะเดี๋ยวต้องให้ฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความนะเดี๋ยวต้องฟ้องศาลนะคือเห็นหน้าท่านแล้วเรามีความรู้สึกว่า เหมือน นะประชาชนเลยตั้งคำถามเหมือนท่าน นะมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกับประชาชนนะบางคนบอกถึงขนาดว่าท่านไม่เป็นมิตรกับประชาชนหรือไม่ ตั้งคำถามนะครับไม่ใช่ยืนยันนะตั้งคำถามว่าเอ๊ะท่านไม่เป็นมิตรกับประชาชนหรือไม่พอเห็นหน้าปุ๊บก็เป็นไงอ๋อเดี๋ยวเราจะรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความนะ นะใครที่นำภาพมาเปรียบเทียบเดี๋ยวเราก็จะแจ้งความดำเนินคดีนะโอ้โห คือมันดูแล้วมันเหมือนเหมือนไม่มันไม่ค่อยสร้างสรรค์นะเพราะว่ากระทรวง ดี อี เอส เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องการสร้างสรรค์วันๆออกทีวีออกโซเชียลเออมีแต่พูดเรื่องดีๆประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจะอะไรอันนี้ล่ะระวังนะอ่านะครับเดี๋ยวจะดำเนินคดี นะครับอันนี้ก็ฝากไว้พี่น้องคิดเหมือนผมเลยเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วย นะครับผมเนี่ยพูดตรงไปตรงมานะครับอันนี้ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ นะ ผมก็เชียร์ทั้งรัฐบาลเชียร์ทั้งพิมรี่พายรัฐบาลก็เชียร์ครับ นะแต่มันเชียร์ไม่ขึ้นน่ะจุกรู เชียร์เท่าไหร่แม่ก็เชียร์ไม่ขึ้น